เราคงเคยได้ยินคำว่า Transepithelial PRK กันมาเยอะเลยทีเดียวนะคะทำให้สงสัยว่าเอ๊ะมันแตกต่างจาก PRK โดยทั่วไปยังไงนะคะและในความแตกต่างนี้เราควรจะเลือก Transepithelial PRK หรือ PRK วันนี้เรามาลงรายละเอียดกันค่ะแล้วเราจะได้เลือกได้ตรงใจกันนะคะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community ค่ะวันนี้จะมาขอเล่าถึงวิธีการรักษาสายตาวิธีหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะคะคือ PRK และต่อยอดมาถึง Transepithelial PRK ว่า PRK และ Transepithelial PRK นั้นเป็นยังไงมีความแตกต่างกันอย่างไร PRK เป็นการที่เราเนี่ยขูดผิวกระจกตาด้านบนค่ะ ด้านบนแค่ 50-55 ไมครอนชั้นกระจกตาชั้นนี้เรียกว่า epithelium นะคะเราจะขูดโดยการใช้ใบมีดที่ไม่ได้คมมากเรียกว่า hockey knife นะคะขูดออกแล้วเปิดเป็นแผลกว้าง แล้วเราก็จะโรยเลเซอร์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า excimer laser เจียระไนที่กระจกตาหลังจากการลอกชั้น epithelium ออกแล้ว จากนั้นนะคะเมื่อรักษาสายตาแล้วเรารักษาสั้นยาวเอียงเรียบร้อยเราจะปิด contact lens ไว้ค่ะเพื่อรอรักษาแผล ให้ชั้น epithelium ที่เราลอกนั้นเนี่ยปิดเข้ามาแล้วก็ประสานกลับมาคืนนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในการที่เกิดแผลกว้างแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีอาการปวดได้ใน2วันแรก อาการปวดนั้นจะคล้ายๆกับคนที่เป็นแผลถลอกที่ผิวหนังแต่ตอนนี้ก็จะเหมือนแผล ที่ถลอกอยู่บนกระจกตาแผลกระจกตาส่วนใหญ่จะใช้เวลาในการหายเนี่ยประมาณ2วันค่ะซึ่งในช่วงแรกหลังการทำ PRK เราจะต้องทนความเจ็บตรงนี้ให้ได้นะคะเราได้รับอนุญาตให้หยอดยาที่จะช่วยลดการเจ็บและลดการระคายแต่การนอนนั้นเป็นการรักษาแผลอย่างดีนะคะจนกระทั่งประมาณ2วันเมื่อแผลปิดแล้ว ทุกคนจะถูกนัดเข้ามาเพื่อถอดคอนแทคเลนส์ออกค่ะแล้วตอนนี้แผลก็จะประกบปิดนะคะเราก็จะรอเวลาให้แผลแข็งแรง จากนี้สิ่งที่เราจะต้องรักษาคือฝ้าค่ะ PRK เป็นการรักษาที่ทำให้มีฝ้าได้หลังการยิงเลเซอร์เพราะฉะนั้นตั้งแต่เมื่อแผลปิดแล้วอะค่ะเราก็จะเปลี่ยนยาโดยการใช้ยาสเตียรอยด์และนัดทุกเดือนจนกว่าฝ้าที่ผิวกระจกตานั้นจะหาย การหายของ PRK อาจจะใช้เวลานะคะต้องใจเย็นๆนิดนึงรอจนกว่าแผลจะหายแล้วก็แข็งแรงเต็มที่จึงจะมีการมองเห็นที่สมบูรณ์นะคะโดยเฉลี่ยประมาณ1เดือนค่ะนี่คือการรักษาสายตาวิธี PRK แล้ว Transepithelial PRK ล่ะ ต่างจาก PRK ทั่วไปอย่างไร ถ้าจำได้หมอบอกว่า PRK เนี่ยขูดผิวกระจกตาด้านบนด้วยใบมีดที่ไม่คมมากนัก เรียกว่า Hockey Knife แต่ Transepithelial PRK จะขูดผิวกระจกตาด้านบนหรือ Epithelium ด้วยเลเซอร์ค่ะ ด้วยเลเซอร์ Excimer Laser นี่แหละตัวเดียวกับที่รักษาสายตานั่นแหละ เมื่อ Epithelium ลอกหลุดออกไปแล้ว เราก็จะรักษาสายตาด้วย Excimer Laser เช่นกัน รักษาสั้นยาวเอียงโดยการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของกระจกตาทำให้ภาพตกลงที่จุดรับภาพพอดีได้นะคะ การดูแลตัวเองของ Transepithelial PRK นั้นเหมือนกันเลยกับ PRK นะคะ ก็คือรอเวลาให้แผลหายใน 2 วันแรกนะคะ โดยการที่เราจะต้องใส่ Contact Lens ไว้เพื่อลดอาการเจ็บ เมื่อแผลเราปิดเรียบร้อยแล้ว หายเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะเปลี่ยนยาเป็นสเตียรอยด์และใช้สเตียรอยด์ลดการเกิดฝ้า และรอให้การมองเห็นนั้นค่อยๆดีขึ้นนะคะ หลังจาก 1 เดือนเป็นต้นไป และนี่คือเรื่องราวของการรักษาสายตาวิธี PRK และ Transepithelial PRK จะเห็นว่าความแตกต่างอยู่ที่ว่าใช้อะไรในการขูด Epithelium หรือผิวกระจกตา 50 ไมครอนแรกด้านบน ถ้า PRK ก็คือใช้เครื่องมือธรรมดา แต่ถ้าเป็น Transepithelial PRK นั้นเราจะใช้เลเซอร์ในการเปิด ดังนั้น Transepithelial PRK จึงเป็นอะไรที่ไม่แตะตาเลย ไม่มีเครื่องมืออะไรที่ไปขูดตาเลยนะคะ เป็นเลเซอร์โลอย่างเดียว จึงอ่อนโยนและเป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่นี่นะคะ ดร.ตุลยา Community มาให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาสายตาและโรคตา เราหวังว่าทุกอย่างจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง และทำให้ตัดสินใจในการเลือกรักษาสายตาได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องราวใน EP หน้าจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกัน วันนี้หมอขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคน stay safe นะคะ สวัสดีค่ะ